เคยมีความเชื่อแบบนี้กันไหมครับว่าถ้าเราหาเงินได้มากขึ้นนะ ชีวิตเราจะดีขึ้นทุกอย่างเลย แต่เอ๊ะ มันเป็นแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกกับดักที่เรียกว่าไลฟ์สไตล์เฟ้อไปพร้อม ๆ กันครับ นี่เป็นคำถามที่แบบโดนใจใครหลายคนเลยใช่ไหมครับ เพราะลึกๆแล้วเนี่ยหลายคนก็แอบหวังว่าเงินเดือนที่สูงขึ้น จะเป็นเหมือนไม้กายสิทธิ์ที่เสกให้ปัญหาการเงินทุกอย่างมันหายวับไปกับตา ใช่เลยครับไอ้ความคิดที่ว่า เฮ้ย เดี๋ยวพอได้เงินเดือนขึ้นนะ ปัญหาทุกอย่างจบเนี่ย มันเป็นเหมือนกับความเชื่อยอดฮิตเลยนะครับ หลายคนวาดฝันไว้แบบนั้นเลยว่า แค่รอให้เงินเดือนเพิ่ม ชีวิตก็จะง่ายขึ้นในพริบตา แต่ในชีวิตจริงเนี่ยสิครับ มันดันกลับตาลปัตรซะงั้น หลายครั้งเลยที่พอรายได้เพิ่มขึ้น เรากลับรู้สึกว่าการเงินมันยิ่งตึงมือกว่าเดิมซะอีก ไม่ได้ง่ายขึ้นอย่างที่คิดเลยอ่าแล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ เรามาหาคำตอบกันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าต้นตอของปัญหานี้มันมาจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่า คำว่า lifestyle เฟ้อนี่แหละครับ หรือภาษาอังกฤษคือ lifestyle inflation มันมาจากการรวมกันของ สองคำง่ายๆเลยก็คือ lifestyle กับเงินเฟ้อพูดง่ายๆก็คือปรากฏการณ์ที่รายจ่ายของเราค่อยๆ เพิ่มสูงขึ้นตามรายได้ที่มากขึ้น จนกลายเป็นการยกระดับการใช้ชีวิตให้มันแพงขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่รู้ตัวนั่นเองครับ โอ้โห ภาพนี้คือเห็นชัดมากเลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ตอนที่เรามีรายได้สัก สามหมื่น เราอาจจะใช้ไป สองหมื่นห้าพัน เหลือเก็บ ห้าพัน ก็ดูโอเคใช่ไหมครับ แต่พอวันหนึ่งรายได้เรากระโดดขึ้นไป สาม เท่าเป็น เก้าหมื่น แต่ที่น่าแปลกคืออะไรทราบไหมครับ รายจ่ายเราดันพุ่งตามไปติดๆเลย กลายเป็น แปดหมื่นห้าพัน สรุปแล้วเหลือเก็บเท่าเดิมเป๊ะ ห้าพัน บาท นี่แหละครับคือหัวใจของภาวะไลฟ์สไตล์เฟ้อเลย แล้วทำไมทำไมเราถึงหลุดเข้าไปในวงจรนี้ได้ง่ายขนาดนี้ล่ะครับคำตอบเนี่ยมันซ่อนอยู่ในธรรมชาติของพวกเราเองเนี่ยแหละครับ นั่นก็คือเรื่องของการปรับตัว คือมนุษย์เราเนี่ยนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวเก่งมาก ตอนแรกๆเราอาจจะแฮปปี้สุดๆ เลยกับการกินไก่ทอดข้างทางอร่อยมาก แต่พอมีเงินมากขึ้นหน่อย เราก็ขยับไปกินอาหารญี่ปุ่นในห้าง พอกินไปสักพัก มันก็เริ่มชินไงครับ เราก็เลยต้องขยับไปอีกขั้น ไปกินร้านอาหารอิตาเลียนหรูๆ เห็นไหมครับว่ามาตรฐานความสุขของเรา มันถูกยกสูงขึ้นไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย และนี่แหละครับคือจุดที่มันยากที่สุด เพราะการปีนบันไดขึ้นไปเนี่ยมันง่ายมันเพลิน แต่การจะก้าวกลับลงมาที่เดิม โอ้โห มันกลับเป็นเรื่องที่เจ็บปวด แล้วก็ทำใจได้ยากมากๆเลยครับ เอ แล้วอะไรล่ะที่มันทำให้การถอยกลับมามันยากเย็นขนาดนั้น จริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะครับ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่า โซ่ตรวนที่มองไม่เห็น หรือแรงกดดันทางสังคมนั่นเองครับ คือความยากเนี่ยมันมาจากความกังวลลึกๆของเราเลยครับ กังวลว่าคนอื่นจะมองเรายังไง แล้วตัวเราเองจะรู้สึกกับตัวเองยังไง ถ้าเราต้องก้าวลงจากจุดที่เคยอยู่ เรากลัวที่จะถูกมองว่าตกต่ำไงครับ และไอ้ความกลัวนี่แหละ มันมีพลังมากพอที่จะทำให้บางคนยอมเป็นหนี้แค่เพื่อรักษาสภาพเดิมเอาไว้ และถ้าเราบอกว่าแรงกดดันทางสังคมมันเป็นเหมือนเชื้อเพลิงนะครับ ในยุคนี้เรามีตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นเยี่ยมเลย ที่ทำให้ไฟมันลุกโชนแบบดับไม่ลง ใช่แล้วครับโซเชียลมีเดียนั่นเอง มันมีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากครับของนักเศรษฐศาสตร์ที่ชื่อทอสไตน์เวเบิลเขาเรียกว่าการบริโภคเพื่อโอ้อวด แนวคิดนี้อธิบายง่าย ๆ ว่าการที่เราซื้อของเนี่ยมันไม่ใช่แค่เพื่อใช้งานนะครับ แต่มันคือการส่งสัญญาณบางอย่างออกไปให้สังคมรู้ว่า ฉันอยู่ตรงไหนของสังคมนี้ ทีนี้เวเบเลนเขาก็แบ่งการอวดเนี่ยออกเป็น สาม แบบชัดๆ เลยนะครับ หนึ่ง คือการบริโภคเพื่อโอ้อวด อันนี้ตรงตัวเลย ซื้อของแพงๆ เสื้อผ้ากระเป๋า อาหาร สอง คือการใช้เวลาว่างเพื่อโอ้อวด เช่น ไปเที่ยวที่หรูๆ ที่ที่คนอื่นไปได้ยาก และ สาม อันนี้น่าสนใจคือ การทิ้งเพื่อโอ้อวดครับ คือการเปลี่ยนของที่มันยังใช้ได้ดีอยู่เลย เช่น เปลี่ยนมือถือทุกปี ทั้งที่เครื่องเก่ายังดี ซึ่งทั้งหมดนี้มันคือการประกาศตัวตนของเราอะให้โลกรู้ทั้งนั้นเลยครับ แล้วโซเชียลมีเดียทำอะไรครับ มันก็ขยายเวทีการอวดเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นแบบมหาศาลเลย กลายเป็นว่าเราเห็นไลฟ์สไตล์คนอื่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วมันก็เกิดการเปรียบเทียบ เกิดการแข่งขันกันแบบไม่รู้ตัว จนทำให้เราหลุดออกจากวงจรนี้ได้ยากขึ้นไปอีกหลายเท่าเลยครับ เอาล่ะครับ พอเราเข้าใจปัญหาทั้งหมดแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะหาทางออกจากลู่วิ่งที่มันดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุดนี้ได้ยังไง มาครับ เรามาดูทางออกที่เป็นไปได้กันดีกว่า กลยุทธ์แรกเลยนะครับ ตรงไปตรงมาที่สุด คือการจัดการเรื่องเงินของเราเนี่ยแหละครับ เริ่มง่ายๆ โดยการจ่ายให้ตัวเองก่อน หรือก็คือการออมนั่นเอง และจุดที่สำคัญมากเลยก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่รายได้เราเพิ่มขึ้น ให้ลองเพิ่มสัดส่วน หรือเปอร์เซ็นต์การออมให้สูงขึ้นตามไปด้วย ไม่ใช่แค่จำนวนเงินนะครับ เช่นจากเคยออม สิบเปอร์เซ็นต์ก็ลองขยับเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์วิธีนี้แหละครับที่จะช่วยให้เงินออมของเราโตแซงหน้าค่าใช้จ่ายที่มันเฟ้อขึ้นไปได้ มาถึงกลยุทธ์ที่ สอง ครับ อันนี้เป็นการเปลี่ยนที่ mindset เลย คือการเปลี่ยนวิธีสร้างตัวตนของเรา ลองเปลี่ยนจากการที่เรานิยามตัวเองผ่านของที่เราซื้อ มาเป็นการนิยามตัวเองผ่านกิจกรรมที่เราทำซึ่งหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะเลยนะครับ ใช่แล้วครับ เราสามารถสร้างคุณค่าแล้วก็การยอมรับจากคนอื่นได้ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินเป็นตัวตั้งเสมอไป ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมกลุ่มกิจกรรมที่เราสนใจ อย่างเช่น ชมรมหนังสือ หรือการไปทำงานอาสาสมัครเพื่อสังคม เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันช่วยสร้างตัวตนที่แข็งแกร่งจากข้างใน ไม่ใช่จากของนอกกายที่เรามี และสุดท้ายนี้ก็มีข้อคิดที่น่าสนใจมาก ๆ อยากจะฝากไว้ครับ มีคนเคยกล่าวไว้ว่าเสื้อผ้าและข้าวของที่เราใช้ก็คือฉลากที่เราสวมใส่ โอ้โหคำนี้คมมากเลยนะครับ เพราะมันสะท้อนให้เห็นว่าของที่เราบริโภคมันได้กลายมาเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเราเป็นใครในสายตาคนอื่น ซึ่งก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนให้ทุกคนลองกลับไปคิดตามกันดูครับ ไอ้ฉลากที่บ่งบอกตัวตนของเราเนี่ย มันจำเป็นต้องมาพร้อมกับป้ายราคาแพงๆเสมอไปจริงเหรอครับ เมื่อรายได้เราเพิ่มขึ้น จริง ๆ แล้วเรามีทางเลือกเสมอเลยนะครับ ที่จะออกแบบชีวิตการเงิน และสร้างตัวตนในแบบที่เราต้องการ โดยที่ไม่จำเป็นต้องวิ่งตามกระแสสังคมจนเหนื่อย และสุดท้ายเราอาจจะค้นพบก็ได้ว่าความสุขที่แท้จริง อาจจะไม่ต้องใช้เงินซื้อเสมอไปก็ได้ครับ